นานหรือยังที่คุณและครอบครัวไม่ได้ชมภาพยนตร์ด้วยกัน
เป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็กนะคะ เข้ามาดูมันให้ความบันเทิงให้ความสนุก
โดยเฉพาะคุณลลนาทำให้เราหัวเราะ
พี่ตั้งเช็คชื่อผู้หญิงหมายความว่าไง มันจะได้รู้เรื่องก่อน
สนุกมากชอบนางเอกแล้วก็ชอบพี่เน็ตด้วยค่ะ
น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้หวานหวานละไม นี่ละใจของเธอ
มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรที่มาประกอบกันให้หนังมีชีวิตชีวาและรสชาติครับ
สนุกมาก ๆ ชอบทุกตัวละครจริง ๆ ค่ะ วัยรุ่นก็ชอบค่ะ
คนรุ่นใหม่ดูได้ด้วยก็เป็นหนังที่แบบสนุกมากๆแบบให้ดูแบบคนหลาย ๆ รุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูสบายนะ ไม่เครียดกลับบ้านแล้วสบายใจเลยมีความสุข
เป็นหนังที่ผมรับรองนะฮะว่าคนอายุเท่าไหร่เนี่ยมาดูนะฮะยิ่งมาดูกันเป็นครอบครัวเนี่ยยิ่งสนุกฮะ
วัยอลวน 5 วันนี้ในโรงภาพยนตร์